น้อมกราบนมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูงกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูที่เคารพอย่างสูงจะเดินตามสำนึกดีมีใจละตุกพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ จากโจทย์การบ้านกินมื้อเดียวก็ทำได้อยู่ค่ะ ตอนนี้จะส่งการบ้าน เรื่องอยากกินให้เสร็จเร็วๆค่ะ เมื่อวานก็ได้กินข้าวในมื้อเช้าค่ะ เริ่มตั้งแต่กินผลไม้ ก็รับรู้ความ รสชาติตามตามจริงค่ะ แต่มาช่วงที่กินผักสดค่ะ มันก็ ค่อยๆเด็ดผัก ค่ะ ตอนนั้นมันยังไม่รู้สึกว่ามันเอาผัก เยอะค่ะ แต่พอมากินข้าวปากมันรู้สึกว่ามันมันสะดุดมันเคี้ยวลำบากค่ะ มันรู้สึกไม่ดี แล้วก็คุยกับมันว่า มันเอามาเยอะ มันเป็นเพราะว่ามันเอามาเยอะเกิน แล้วถามมันว่า ทำไมเอามาเยอะเกิน มันบอกว่า มันอยากให้เสร็จเร็วๆ มันจะได้ไปกินอย่างอื่น ก็บอกมันว่า เองก็เลิกอยากไปเลย เองจะได้ไม่ไม่ทุกข์ การที่ เอง เอามาอย่างรีบกินอย่างนี้มันไม่ดีนะ เองต้องใจเย็นๆ ถ้าเองใจร้อนอยากให้เสร็จเร็วๆอ่ะ มันเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ไม่ดี มันจะมีวิบากเพิ่ม แล้วมันก็จะทำให้ คนอื่นได้รับแรงเหนี่ยวนำนี้ด้วย เขามีวิบากเพิ่มขึ้นด้วย เองจะเอาไหมไอ้กิเลสกิเลสบอกว่ามันไม่มันก็ไม่อยากทำแบบนี้ มันก็จะสำนึกในการกินให้มากขึ้นค่ะคุณรู้ ประมาณนี้ก็ช่วยชี้แนะให้ปัญญาด้วยค่ะ
อ่ะพี่หวันเติมให้ สาธุ มันอยากอะไรมันไม่ได้อะไรมันทุกข์
คือมันมันกินเยอะกับกูรู้แล้วตอนที่มันเคี้ยวมันลำบากมันมันลำบากอ่ะมันเต็มปากกับกูรู้มันเคี้ยวยากมันก็เลยรู้สึกว่ามัน มันไม่ดีอะกับกูรู้
มันตอนมันกินเยอะมันคิดยังไง
มันมันบอกว่ามัน จะกินให้มันคือเอามาเยอะเป็นเพราะว่ามันอยากกินให้เสร็จเร็วๆมันจะไปได้กินอย่างอื่นกับกูรู้
อืม แล้วสอนมันว่าไง
ก็สอนมันว่าให้มันใจเย็นๆ ค่อยๆกินถ้ามันกินแบบว่าใจร้อนอ่ะมันก็จะไม่ดีค่ะมันจะเป็นแรงแนวนำให้คนอื่นด้วยค่ะมีวิบากเพิ่มค่ะคุณลูก
อืม อ่ะเพิ่มเติม โอ้อยากกินเร็วจังเลยจะได้ไปกินอย่างอื่น อืมกินอย่างอื่น กินเร็วแล้วได้กินอย่างอื่นต่อ กินนรกเหรอ กินโง่เหรอ รีบๆเหรอ อยากได้อะแบบนั้น กินแบบเนี้ยกิน
ไม่อยากค่ะคุณลูก
เออ กินช้าๆกินวิมุตติไป ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอที่ผ่านมากินเร็วกินรีบกินนรก แล้วก็ได้ดั่งใจตลอดตลอด กินวิมุตติดีกว่านะ อย่ารีบเลยเคี้ยวช้าๆได้กินวิมุตติเออวิบากก็ ลดกิเลสก็ตายกุศลก็ได้เออเคี้ยวทุกคำได้กุศลทุกคำเคี้ยวทุกคำได้เห็นเองทุกคำได้ ได้ชะลอความใจร้อนของเองทุกคำโอ้วิมุตติเป็นอันหวังได้ เนี่ยต่อยอดให้มัน
ค่ะ
นะแต่ถ้าเองกินคำใหญ่เคี้ยวรีบๆรัวๆเผลอๆกับข้าวจุกคอตายเองได้กินอะไรตอนตายถ้างั้น หืม ได้กินอะไรขนาดข้าวจุกคอตาย
ค่ะคุณลูกมันตายแต่ก่อน มันตายมันได้เอากิเลสไปแน่เลยคุณลูก
เออ ได้เองไปด้วยนี่คุ้มเปล่า
อืมไม่กลัวค่ะ
ไม่คุ้มเลยเออเนี่ยกินข้าวเคี้ยวทุกคำอ่ะหายไปไหนที่ท้องอ่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวละเอียดเลยกับคุณลูกช่วงนี้
เออกินเราจดจำกินเพื่อชาติชาติไหนอ่ะกินเพื่อชาติไหน ชาตินี้ชาติที่กิเลสเยอะๆชาติที่ได้กินอย่างอื่นสมใจ อยากกินอะไรก็ได้กินกินเพื่อชาตินี้หรอ ความสุขเอาแค่ชาตินี้หรอ
ไม่กับกุลูอืมต่อไปชาติหน้าค่ะอืม
เออ เออชาติหน้าคือชาติที่ไม่มีกิเลส คือ ดับภพดับชาติไม่เอาเออ เนี่ยเห็นไหมนี่คือการคุยกับสมุทัย มันไม่ตกมันอยากกินรีบเพื่อไปกินอย่างอื่นโอ้กินอย่างอื่นไม่มีค่าหรอกไอ้ที่เองว่าน่ะ สุกแป๊บเดียวแต่กินวิมุตติเนี่ย มีค่ากว่าเยอะเลย ไม่รีบอ่ะเองรีบเองไปก่อนแล้วกันมันไปได้ไหม
ก็จะบอกมันตามนี้กับคุณลูกให้มันไปก่อนค่ะอืม
มันไปได้ เออ ให้มันไปก่อนแล้วมันไปได้ไหม
ตอนนั้นมันยังไปไม่ได้ตอนเนี้ยจะพามันไปกับคุณ
หืมมันไปได้ไหม มันไปไม่ได้ เพราะมันไม่มีร่าง ถ้าเราบอกมันให้มันไปก่อนมันไปไม่ได้เพราะมันต้องอาศัยร่างเรา
อืม
เองอาศัยร่างข้านะเว้ยเองไม่ต้องมาสั่ง
ค่ะ
เองสั่งข้าบ่อยแล้ว รอบเนี้ย เองต้องฟังข้า เองอยากพ้นทุกข์ไม่ใช่หรอ การเคี้ยวแบบนี้ กับการใจร้อนแบบใจร้อนเพิ่มทุกข์ เคี้ยวเร็วแล้วรีบ ใจร้อนแบบนั้นเพิ่มทุกข์เพิ่มโง่เพิ่มป่วย แต่กินแบบเนี้ย เออ ใจก็เย็น ทุกข์ก็ลดลง ความโง่ก็ลดลง ได้โพธิญาณเลยนะ ปัญญาก็ไหลมาเทมา แต่เองกินรีบเองใจร้อนอยากไปกินอย่างอื่นต่อ ปัญญาก็ไหลออกไป ไหลออกไป มีแต่ความโง่ไหลเข้ามาแทน เองเลือกอันไหนว่า หืม เลือกอันไหน
เลือกกินช้าๆกับคุณรู้
เออ ยังไงก็ได้กินอยู่แล้ว อันนั้นของเองที่เองว่าน่ะ ไอ้ที่เองว่าจะไปกินมันได้กินอยู่แล้ว มีใครแย่งเองไหม
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มี แล้วเองจะไปไหน จะกินหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ยังไงเองก็ได้กิน ไม่มีใครแย่งเองหรอก ข้าให้กินแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ข้าพาเองกินวิมุตตินี่ไง เองใจเย็นๆนะ เคี้ยวไปเรื่อยๆ สบายใจ นี่แหละ กินข้าวเคี้ยวทุกคำเนาะ เออ ขอขอบพระคุณชาวนา เห็นไหม ถ้าชาวนารู้ว่าเองกินเร็วกินรีบแล้วข้าวจุกคอตาย โอ้ เองก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นอย่างนี้ต่อ เห็นไหม เห็นไหมที่คนกินเร็วๆรีบๆแล้วข้าข้าวจุกแล้วต้องหยุดหายใจเห็นเปล่า เยอะนะ
ค่ะคุณรู้ก็ได้ยินข่าวอยู่ค่ะอืม
เออ เยอะนะคะ กินเร็วกินมุมมาม กินรีบๆแล้วข้าวมันติดในหลอดลมอ่ะ เออ หายใจไม่ออกตาย ยังอยากได้สภาพนั้นเหรอว่า ตายแบบนี้พระเจ้าสรรเสริญไหม
อืมไม่ทันเตือนค่ะคุณรู้
ท่าน <laughs> ท่านไม่ได้สรรเสริญนะ
ไม่เอาค่ะ
เออ ต่อให้เรากินช้าๆ กินเรื่อยๆ เราได้กินหมดแหละ เองไม่ต้องอยาก เองก็ไม่ทุกข์ไง พอเองอยากเองก็ทุกข์ พอทุกข์เองก็ร้อน ร่างกายก็ร้อน หัวใจก็เต้นเร็ว ความสุขเหรอตรงเนี้ยที่เองว่า ความสุขตรงไหนว่า รีบๆ เคี้ยวหยาบๆ ใจก็ร้อน เร่งตัวเองอีก เซลล์ก็พัง โรคก็มาอีก เดี๋ยวตุ่มแกก็ปูดอีก แกเขาบอกว่า เอาไหม
อืมไม่เอาค่ะคุณรู้ไม่เอาค่ะ
เนี่ยคือการวิจัยวิตกวิจารณ์เขา แต่มาที่ตัวอยาก อยากได้อะไรสอนอันนั้นมัน อยากรีบไปกินอย่างอื่น ไม่อะไม่รีบ กินวิมุตติดีกว่า วิมุตติเป็นกำลัง มันอยากไปกินอะไร ไอ้อื่นอ่ะ มันอะไร มันอยากไปกินเมนูอะไร
มันจะไปกินกับข้าวปัดปัดค่ะคุณรู้
เออพระพุทธ
มีส้มตำด้วย
เออ พุทธเจ้าตรัสนี่ว่าวิมุตติเป็นกำลัง ท่านไม่ได้ตรัสสักหน่อยว่าผัดผักเป็นกำลัง ท่านตรัสวิมุตติเป็นกำลัง ไอ้ผัดผักได้กินอยู่แล้ว อันนั้นกำลังเสริม แต่วิมุตติเป็นกำลังหลัก เองอยากได้อะไรเป็นกำลัง เออ
อยากได้วิมุตติก่อนกับลูก
เออนี่แหละอยากได้วิมุตติเป็นกำลังเองก็ต้องเชื่อข้า
อืม
เห็นไหมนี่คือคือเวลาขวัญวิตกวิจารณ์ขวัญจะพามาที่สมุทัยเลย พามาที่ตัวอยากเลย อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ แต่ตอนอยากจะไปทำมันทุกข์อยู่มันยังไม่สมอยากเลยต้องรอให้สมอยากก่อนจึงจะสุข แต่กว่าจะสมอยากเนี่ยมันทุกข์ เองเห็นหรือยังว่ากว่าเองจะไปสมอยากมันทุกข์ เองอยากเพื่อไปเอาสุขจากผัดผักเล็กๆแต่ในขณะนี้เองทำทุกข์ไง เองเห็นหรือยังว่าตอนนี้เองทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจมันใจร้อน พูดภัยในขณะปัจจุบันที่มัน ที่มันทุกข์อ่ะ หรือว่ามันสงบดีตอนใจร้อนอ่ะ
มันทุกข์กับลูกมันไม่ได้หนังใจมันทุกข์ค่ะอืม
นั่นไง เออพี่นิดก็บอกมันเลยนี่ไงเองทุกข์อยู่นี่ไง น่ะเองทุกข์อยู่เนี่ยเองเห็นยัง พอพอเองไม่ได้ดั่งใจเองก็ทุกข์เนี่ยเองทำอย่างนี้กี่ครั้งแล้ว เองอยากวนอยู่ในทุกข์แบบนี้เหรอว่า นี่คือการชะลอมัน ให้มันสอนมันที่สมุทัยเลย นะคะที่สมุทัยจิ้มลงไปเลย แบบเนี้ยสอนเรื่อยๆพี่นิดต้องฝึกมาที่สมุทัยสมุทัยคือมันอยากได้อะไร พอมันได้แล้วมันพอไม่ได้แล้วมันทุกข์ตรงนั้นแหละคือสมุทัย ให้เรามาตรงนี้เลย ถ้าเราเห็นทุกข์ที่ปัจจุบันนะ
ตามคุณรู้
เราจะรู้เลยโอ้นี่มันทุกข์นี่ ไหนบอกอยากได้สุขวะ มันทุกข์นี่ อ๋อมันทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพียงเพราะอยากกินผัดผักเร็วๆโอ้นี่มันทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแล้วต่อไปถ้าอยากอย่างอื่นอีกล่ะ ต้องทุกข์อีกอ๋อไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าบอกเลิกอยากก็เลิกทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์โอ้นี่เรารักอยากจะกินเร็วๆนี่เราทุกข์นี่ เนี่ยสอนมัน สอนให้มันเห็นภัย ของตัวทุกข์ณปัจจุบัน สอนให้มันเห็นตัวทุกข์ณปัจจุบันย้ำ เพราะอยากได้สุขจากการกินเร็วแต่พอไม่ได้ทำตามมันมันทุกข์ณปัจจุบัน น้อยคนนะที่จะมาดูทุกข์ณปัจจุบันเพราะมันไม่ได้สมอยาก น้อยคนจะสอนมันนะว่า เอ้ยเองกำลังทุกข์นี่ เองอยากพ้นทุกข์แต่เองทำทุกข์ทำไมเนี่ย เองอยากไปกินเร็วๆแต่เองทุกข์นี่พอไม่ได้ นี่คือจี้ที่สมุทัยมันเลย มันจะตาย มันจะยอมเลยนะว่าเรารู้จักมัน แต่ถ้าเราอ้อมไกล เอ้ยเนี่ยนำให้คนอื่นทำตาม แต่ไม่เห็นตัวทุกข์ณปัจจุบันว่ามันทุกข์อ่ะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยตาย มันจะลงระดับหนึ่ง แต่ยังจับมันไม่ได้เท่าไหร่ที เออไม่เป็นไรมอง
ค่ะคุณรู้
เออ มองข้างนอกก่อน แต่ตัวตอนนี้เราทุกข์ เขาไม่เห็นเรา อย่างเงี้ย เนี่ย พี่นิดต้องฝึกต้อนมาที่มัน ณ ปัจจุบัน ว่ามันอยากอะไร
ค่ะ
แล้วดับตัวนั้นแหละ สอนตัวนั้นแหละ นะ
ค่ะคุณรู้กราบขอบพระคุณค่ะที่ให้ปัญญาเพิ่มจะเอาไปปฏิบัติตามค่ะคุณรู้จะไปฟังซ้ำค่ะคุณรู้
อ้าว สาธุไปฝึกนะ
อืม
มันอยากอะไร
ค่ะ
อยาก อยากแล้วทุกข์ พอไม่ได้อยากก็ทุกข์ พอได้สมใจก็สุข ไม่ได้สมใจก็ทุกข์นี่หว่า อันเนี้ย ถ้าตั้งศีลดีๆ มันจะเห็นกระบวนการเกิดขึ้นของมันตั้งแต่อยาก พออยากเสร็จมันจะดุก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  เพื่อไปเอามาตอบสมใจ <coughs> แล้วมันจะทุกข์ พอไม่ให้มัน แต่ถ้าให้มันมันก็ดีนะ พอดีนะเผลอๆกินเสร็จมันไม่ได้สบายเท่าไหร่นะบางครั้งอ่ะ กินเสร็จมันด้วยอาหารด้วยใจร้อนที่มันรีบอ่ะ พิษที่มันรีบอ่ะ บวกกับอาหารที่มันไม่สมดุลบางครั้งมันไม่ได้สบายนะ แต่มันฝ่าเข้าไปเพราะมันใจร้อน เนี้ย จับรายละเอียดตรงนี้ดีๆจะสนุกในการจับมัน ตรงที่ผัสสะตอนกินนี่แหละ มันจะรบกับตอนกินนี่แหละ เออ นะพี่นิดนะ
ค่ะคุณรู้เข้าใจแล้วค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าว สาธุ อ้าว ใครจะพูดอะไรไหม
ขอโอกาสค่ะ
จ้ะ
คือเมื่อตอนเมื่อหลายหลายปีมาแล้วนะคะ เคยได้ข่าวว่าคุณป้าแถวแถวบ้านน่ะ ท่านเสียชีวิตมีคนเล่าว่าเนี่ยกินขนมจีนแล้วตาย <laughs> เราก็คิดว่าอุ๊ยขนมจีนมันแสลง แต่พอเรามาฟังเอ่ออย่างฟังครูรู้เนี่ยค่ะ ก็ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันติดคอ มันไม่ใช่ว่ามันไม่น่าจะเป็นเพราะว่าขนมจีนมันไปแสลงตอนนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ฟังท่านแสนดินพูดเรื่องการเคี้ยวอาหารนะคะ ว่าเรื่องระหว่างในการกินเนี่ยเราไม่ควรจะพูดคุยหรือว่าแม้กระทั่งว่ามีใครไปพูดอะไรให้คนที่กำลังกินเนี่ยจะต้องคิดหรือจะต้องมีการตอบโต้เรื่องของการกินน้ำการอะไรที่ว่าหลอดลมกับหลอดอาหารมันอยู่ติดกันนะคะ แม้ว่าเอ่อนิดเดียวเวลาน้ำมันตกเข้าไปหรือเศษอาหารมันตกเข้าไปมันก็อาจจะไปเป็นพังผืดที่ปอดได้ ก็เวลากินก็ควรจะสำรวมระวังมากขึ้น ก็มันก็ได้ข้อคิดตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะเวลาเราฟังคำสอนมาเขาก็จะบอกว่าเวลากินอย่าพูดอย่าคุยมันก็มันฟังมาแค่นั้นมันไม่ละเอียดลึกซึ้ง ก็ยิ่งมาฟังการบ้านของพี่นิดด้วย แล้วก็เอาที่ฟังจากเมื่อคืนเนี้ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะมีการสำรวมระวังในเวลาที่เรากินมากขึ้นค่ะ ขอบพระคุณการบ้านพี่นิดนะคะ ขอบคุณคุณลูกค่ะ สาธุค่ะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ย เวลากินสังเกตไหม ถ้าเรากินไปพูดไปเนี่ย มันจะมีบางทีอาหารมันหลุดเข้าไปในหลอดลมมันไปจุกอะ สังเกตดีๆนะ กับกินอย่างเดียวไม่พูด เคี้ยวเสร็จกลืนจึงพูดมันต่างกันนะ ใครสังเกตดีๆจะรู้เลยบางทีมันสำลักบางทีมันจุก เพราะว่ากินไปพูดไปอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลากินจึงต้องสำรวมวาจา เออ อย่างเงี้ย ไปฝึกนะทุกคน ถ้ากินไปพูดไปนี่เรียบร้อยบางทีมัน มันหายใจไม่ออกหรอบางทีอะมันมันแน่น อืม เคี้ยวให้เสร็จ เคี้ยวให้เสร็จพักแล้วค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยเคี้ยวต่ออะไรอย่างเงี้ย ไปฝึกนะจ๊ะ อ้าว สาธุ มีใครจะพูดอะไรไหม
ส่งกำลังใจพี่นิดค่ะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่จ้า
สุ
ส่งกำลังใจพี่นิดค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่
ค่ะพี่นิด
จ้า
เป็นกำลังใจให้น้องนิดจ้า
ส่งกำลังใจพี่นิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องนิดนะคะ
อ้าว
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่นิดค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ ได้กำลังใจบึ้มบึ้มเลยค่ะกุลูไปเกิดต่อไปได้เลยค่ะ
อ้าว น่าไปต่อแล้วนะ เช้าเช้าเนี่ย พอออกกำลังกายเสร็จเนี่ย พวกเราฝึกนะ ขวัญจะจะดื่มน้ำอุ่นผสมยาในตัวของเราประจำนะคะ ในน้ำต้มเนี่ย ขวัญก็จะใส่พวกใบเตย พวกใบขลู่ อะไรอย่างนี้แหละ พวกดาวดอย ต้มเสร็จพอเดือดเสร็จก่อนก็จะเทยาในตัวของเราครึ่งแก้ว แล้วก็ผสมน้ำอุ่นลงไป เมื่อก่อนขวัญไม่ค่อยกินน้ำอุ่นเท่าไหร่นะ ตอนเช้าๆอ่ะ กินแต่ฤทธิ์เย็น มันไม่สมดุลเลย แต่หลังๆช่วงโควิดมา สามสิบ ปีเนี่ย ขวัญทำแบบนี้ประจำเลยนะ บางครั้งก็ใส่มะนาว บางครั้งก็ไม่ใส่ แต่ให้เป็นปกติเลย เพราะเช้าอากาศมันเย็น พอมันเย็นปุ๊บเนี่ย เรากินน้ำอุ่นเข้าไปมันจะสมดุล พอออกกำลังกายปุ๊บมันจะสมดุล และในระหว่างวันเราก็จะกินน้ำสมุนไพรปรับสมดุล เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนมากกลางวัน เราก็กินน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ในระหว่างวันเราเย็นพอเราพักเสร็จร่างกายมันซ่อมมันสร้างใช่ไหม ตื่นเช้ามาอากาศในระหว่างวันมันร้อน เรากินฤทธิ์เย็นเข้าไปมันจะคุ้มครองเซลล์ได้ดี เสร็จแล้วพอตอนเย็นเราพักเราซ่อมสร้างต่างๆเนี่ย มันจะเกิดกฎพลังงานความร้อน พอตอนเช้าเราไม่เราเราเรากินสมุนไพรฤทธิ์เย็นผสมน้ำอุ่น มันจะ balance พอดีเลย พี่น้องลองไปทำนะ ออกกำลังกายเสร็จให้เติมน้ำอุ่นเข้าไป อันนี้คือเทคนิคการดูแลสุขภาพ แล้วร่างกายจะแข็งแรงดีมากเลยนะคะ จ้ะ